Okay, let's go.
พี่โบ Channel สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่โตโยต้าริชนะครับ จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเจ็ดยอด โชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือนะครับ วันนี้ตามปกคลิปนะครับ เดี๋ยวพามาดูรีโวนะครับโตโยต้าริชเขาแต่งไว้ 2 คัน แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะให้ดูคันซ้ายก่อนนะครับ โดย 2 คันนี้นะครับที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นตัวเตี้ยทั้งคู่นะครับรีโวรุ่นปัจจุบัน ฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ส่วนฝั่งขวาจะเป็นตัว mid นะครับคือตัวกลาง เดี๋ยวความแตกต่างจะค่อยๆไล่ดูกันนะครับ แต่อยากให้ดูของแต่งก่อน ชุดนี้ผมบอกเลยว่าหล่อๆแบบนี้ ราคาไม่ถึง 50,000นะ แล้วได้ทรงนี้เลยนะครับ ราคาไม่ถึง 50,000 ประมาณสัก 40,000 กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับ อ่ะ พื้นฐานนะครับตัวนี้เป็น Revo C Cab นะครับ Z Edition 2.4 นะครับ เอาว่าตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ราคา 639,000 บาทนะครับ สีเมทัลลิก ถ้าเป็นสีขาวถูกไป 7,000 นะครับ ตัวนี้ก็สิ่งที่เขาทำไปนะครับ ก็คือใส่ชุดสเกิร์ตนะครับของ Fastino นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนล้อแม็กนะครับ เป็นล้อวูฟเวอรีนนะครับ W1 แล้วก็โหลดนิดนึงนะครับ แล้วก็ออกมาหล่อๆแบบนี้เลย <laughs> เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนนะครับ เพื่อนๆชอบหรือเปล่าแนวนี้ คือรถรีโวนะ เอามาโหลดนิดนึงนะครับ จัดทรงนะ หล่อเลยนะครับ ยางเป็นยางคินโตะนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสเปคของแต่งอีกทีหนึ่ง แต่เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันก่อน อ่ะ สเปคนะครับ ความต่างนะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ส่วนตัวสีขาวเนี่ยจะเป็นตัว mid นะครับ ตัวที่ขยับขึ้นมาราคาสูงไปอีก 70,000 อันนี้ค่อยคุยในคลิปหน้านะครับ พื้นฐานเนี่ยเขาเป็นรถเครื่องเดียวกันนะครับ หน้าตาดูจากข้างนอกเนี่ย จริงๆก็เอาว่าแทบจะแยกไม่ออกนะ อันไหนตัวเริ่มไหนตัว mid นะครับ แต่จริงๆเราก็สามารถดูได้นะครับ คือ 1 ไฟหน้านะครับ ชุดตัวเริ่มต้นไฟหน้าก็จะเป็น multi-reflector แบบนี้อยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็น LED นะครับ ยังไม่ได้เป็นโปรเจคเตอร์นะ แล้วก็กระจังหน้าโครเมียมเหมือนกันนะครับ คันนี้มีชุด part ก็เลยหน้าก็จะดูคมขึ้นนะครับ กระจกเขาจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ แต่ว่าไฟเลี้ยวมุมกระจกแล้วนะ แต่ตัวเนี้ยจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มือจับสีดำนะครับ ภายนอกจะแยกกันแบบนี้ แล้วก็ไฟท้าย ชุดไฟท้ายก็จะเป็นไฟแบบเป็นหลอดนะครับ จะไม่ได้เป็น LED เหมือนตัว mid นะครับ เดี๋ยวดูสเปคยางนิดนึงนะครับ ตัวนี้เนี่ย เขาเลือกล้อนะครับ Wolverine เนี่ย จะเป็นค่อนข้างจะมีออฟลึกนิดนึง มันจะมีตัวโครเมียมอยู่นะครับ สังเกตว่าเนี่ย ให้ดูฝั่งนี้เลยเงาๆ นี่ มันก็จะลึกเข้าไปนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ยางนะครับจะเป็นยางบางนิดนึงนะครับ จะเป็นยางเลือกใช้เป็น 245 นะครับ ทับ 45 R18 นะครับ เป็นล้อขอบ 18 นะ โหลดนิดนึงก็ หล่อๆประมาณนี้ นะครับ ส่วนชุด part ก็อย่างที่เห็นนะครับ จะเป็นของ Fastino นะ เป็นสเกิร์ตนะครับ รอบคันเลยครับ ตั้งแต่หน้า สเกิร์ตข้างนะครับ แล้วก็เป็นด้านท้ายนะ เดี๋ยวไปดูท้ายกัน นี่ส่วนล้อหลังนะครับ ล้อหลังจะเป็น 275 นะครับ ทับ 40 R18 หน้าหลังตัวนี้แม็กกว้างไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ แนววัยรุ่นซิ่งๆหน่อยนะ น่าจะเล็กกว่า หลังจะใหญ่กว่า เพราะนั้น ตัวนี้เป็นยางคินโตะนะครับ ลายยางก็ซิ่งๆหน่อย รถแนวนี้จะไปสลับล้อ ไขว้กันไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือ คู่หน้ากับคู่หลังล้อแม็กจะกว้างไม่เท่ากันนะครับ คู่หลังจะกว้างกว่า อันนี้กดเตี้ยลงมานะครับ จะเป็นแบบนี้ ส่วนกันชนท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมีเหมือน diffuser เนี่ยเหมือนคีบ รีดลมให้หล่อๆนะครับ มีโลโก้ Fastino นะ มือจับท้ายนะครับ ตัวเริ่มต้น Entry ก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับ จะไม่ได้เป็นโครเมียมนะ ให้ดูโน้ตจะเป็นโครเมียมนะครับ ก็จะเป็นคนละสไตล์ ไฟท้ายที่ผมบอกครับ จะเป็นหลอดนะครับ ไฟ bulb เป็นหลอดปกตินะ เป็นหลอดแบบนี้เห็นไหมฮะ จะเห็นชัดในไฟถอยแล้วก็ไฟเลี้ยว ส่วนตัวมิดนะครับ จะเป็น LED แบบนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูข้างในกันนิดนึงนะครับ ด้วยคันนี้เป็นแคปนะครับ เปิดข้างในมา ใน Entry นะครับ ก็จะ โล่งๆหน่อย โทนสีดำๆนะครับ ไล่ตั้งแต่แผงข้างเลยนะครับ จะเป็นสีดำมาเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นชิ้นสีดำหมดเลย จะไม่มีการตกแต่งสีเมทัลลิกนะครับ เส้นขอบเส้นคอนโซลก็จะเป็นดำไปหมดเลยนะครับ เบาะดำ นะครับ smart cab เปิดได้นะครับ ก็จะดำๆไปเลย แต่ว่าโทนข้างบนก็จะเป็นสีออกสีเทาเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้เป็นสีดำเหมือนพวกตระกูล GR นะครับ GR จะเป็นสีดำ อ่ะทีนี้ ดูหน้าจอกันหน่อยนะครับ Entry นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอเข็มแบบนี้นะครับ ก็จะไม่ได้ตกแต่งไม่ได้เป็นตัวเรืองแสงนะครับ เหมือนกับตัวมิดนะครับ แล้วสิ่งที่หายไปอีกอันนึงก็คือตัวโหมด Eco Power นะครับ ในตัว Entry จะไม่มีให้เลือกเล่นนะครับ แค่นั้นแต่ที่เหลือเรื่องความปลอดภัยถุงลมนิรภัย 3 ลูกมีให้ครบนะครับ หน้าจอรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ตัวนี้มี T-Connect นะครับ ติดตามรถหายได้นะครับ ตรวจดูพิกัดรถได้ แล้วก็ ช่วยเหลือฉุกเฉินช่วยเหลืออะไรต่างๆ ได้หมดนะครับ ก็เหมือนกับ ตระกูล Toyota ทั้งหมดนะครับ ที่มี T-Connect นะครับ ใช้งานได้ ก็ประมาณนี้นะครับ ภายในคร่าวๆ เครื่องยนต์ก็ 2.4 นะครับ พวกนี้เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ แรงม้าแรงบิดเหลือๆ ก็อยากให้เพื่อนๆดูนะครับว่า Revo ก็แต่งหล่อได้นะ ไม่ต้อง ทำอะไรมากนะครับ งบแค่ประมาณ 40,000 40,000เทิร์นล้อนะครับ เทิร์นล้อเก่า 40,000 กว่าๆเท่านั้นเองหล่อแล้วนะครับ อันนี้สายชอบเตี้ยนิดนึง แล้วก็มีสกงมีสเกิร์ต นะครับล้อเงาเงา คันนี้เป็นสีเทาดำนะครับ รีโวนะครับจะมีให้เลือกสีเทาดำสีขาวแบบนี้นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ โทนสีจะอยู่ประมาณนี้ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สำหรับ Z Edition คันนี้หล่อไหม ต้องถามเพื่อนๆว่าถูกใจกันหรือเปล่านะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปนึงนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวเจ้าคันสีขาวนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเตี้ยๆหน่อย โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ